โอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Piggy แต่ไม่ปกติ ก็คือผมจะไปเล่นที่บิวโหมดไปเล่นเซิร์ฟคนอื่นนะนะ บ่าวมิสเตอร์พีน่าสนใจไงเข้าไปเลย มา เออลืมบอก ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงแอนิเมชันเท่าไหร่เพราะหมดไฟ แบบไม่ได้ลงอีกยาวเลยแหละ What the ช่างมันเถอะ ก็ teleport กลับไปที่ Piggy มันเสียเวลาตรงนี้นี่แหละที่ต้องหา map ว่าอันไหนเล่นได้อันไหนเล่นไม่ได้ งั้นผมก็จะตัดไปช่วงที่ผมเจอ map ที่เล่นได้เลยนะ ตัด อิหยังวะ มันก็เดินไม่ได้ด้วย มันก็กระโดดได้อยู่นี่ นี่หูดังผมเห็นไหม ยังวะเกิดยังขึ้น มันเกิดอีหยังขึ้นนี่เอาตอนเข้ามาเขาบอก เออจริงมีสองคนจริง อืม เดี๋ยวดู skin Piggy กูได้เป็น Piggy ว่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป อู้ อย่าทำค่อย เอ๊ะแหลกอยู่ดีว่ะ ยิงแล้วใช่ไหมอ่ะ เอียงว่ะ มันก็เอียงขึ้นเมื่อกี้ เปลี่ยน map เปลี่ยน map ดีไหม มา ฟิลิปอ่ะฟิลิปอ่ะฟิลิปอ่ะเป็นไงสบายดีไหม สวัสดีครับ เดี๋ยว Piggy อยู่นี่ ใช้ step จุกน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ แบลลี่อยู่นี่งั้นเหรอ แบกิว ไม่ใช่ละ หาเรื่องหน่อยดีกว่า นี่คนดีๆอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยต้องหาเรื่อง หาเรื่องแบ แบกิว มันก็จริงไม่แหละแบกิว จะโดนตบไหมวะ ช่างมันเถอะ อืม มาผมอาจจะต้องเปลี่ยน map นะเพราะเมื่อกี้พ่อผมโทรมา แล้วมันก็เด้งออกจาก map มา น่าจะรอไม่นาน อ่าฮะ ฮู้ไหนนี่ โอ้โห ปึ๊บเป็นถึงระดับเทพ หรือเปล่าวะ โอ้ดีเพื่อน เย่ ใครเปิดเพลงวะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงหน่อยนะ ไม่อาจนะน่าจะได้ยินเลย ผมไม่ได้อยู่ห้องส่วนตัวเฮ้ยว้าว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  พูดอะไรวะเมื่อกี้ว้าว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  พูดอะไรวะ พูดอะไรที่มันไม่เป็นภาษาอุ้ย โอเคเมื่อกี้ตกใจจริง อ่า สุดยอดสุดยอดสุดยอด เขาวงกตเหรอ เราจะไปยังไง โอเคเราติด ติดขาเพื่อนเราติดขา ลงไปเลยไหมไม่ลงอ่ะ เอา ไปยังไงอ่ะ ไปได้จะกลับไม่ได้อ่ะผม ไม่ใช่คนที่เล่นปากกลัว อยู่นี่อย่างเดียวนะมีหวังขี้เหมาะขี้แตกแน่นอน ไม่ใช่ขี้มังเถงนะซี่มังเถง โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ วู ล่ะ สบาย <laughs> สบายจะมีคนเอาพวกเลยฟาด โดดลง map โดดลง map เลยโดดลง map เลยนั่นเอาไม่ใช่ ไอชิบหาย ฮะ พิกกี้น่าจะปวดหัว เราจะไปยังไง เข้าไปในนี้ ฮึบจึ๊บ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  ฮึบ อืม ฮึบจึ๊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 บไปอย่างนี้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  ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย วิ่งให้เร็วที่สุดใคร add มาเนี่ย เอาเวลาหมดซะแล้ว เกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลย ว้าว เดี๋ยว ใช้ skin ผู้เล่นนี่แหละ เราจะไปทั่วยังไงล่ะเนี่ย เออจะลองพิมพ์ทำไมว่าจะติดลิขสิทธิ์ สตาร์ทเลยเพื่อนนั่นแหละ <laughs> สตาร์ท สตาร์ท คนเราจะ คนเราจะตายแล้วว้าว้า อืมจะเป็นไง